ออร่าฟุ้ง นัทมีเรีย ออกงานล่าสุดสวยสะกดทุกสายตา สำหรับนักร้องและนักแสดงสาวอย่างนัทมีเรียสวยไม่ส่างเลยจริงๆค่ะ ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน โดยนัทเป็นลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์แลนด์ อิตาลี สวยคมจบในคนเดียวเลยค่ะ โดยไม่ว่านัทจะมาในลุคไหนๆก็ทำเอาแฟนคลับใจละลายไปตามๆกันเลยทีเดียว อย่างล่าสุดนัทไปออกงานอีเวนต์ บอกเลยว่าสวยเป๊ะมากๆ ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมคือจัดเต็มตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลยทีเดียว แถมนัทยังได้ไปร้องเพลงในงานอีกด้วย เสียงก็เพราะสวยก็สวย ออร่าความสวยฟุ้งกระจายไปทั่วงานเลยค่ะ สะกดทุกสายตาของจริง ยิ่งช็อตที่นัทจ้องมองกล้องด้วยแล้ว บอกเลยว่า damage รุนแรงมากๆ ดูแค่ภาพแล้วเดาไม่ออกเลยค่ะ ว่าอายุเท่าไหร่แล้ว หน้าเด็กมากเวอร์ ซึ่งปัจจุบันนัทก็อายุ สี่สิบแปด ปีแล้วนะคะ แต่ยังเหมือนสาวอายุ สามสิบ ต้นๆอยู่เลย